อยู่กันไปแล้วก็มีลูก โดยปกติพอคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยมีลูกขึ้นมายิ่งลูกคนแรกแล้วก็ มันมีความดีใจดีใจมากแต่โดยปกติเลยเราจะได้ยินพ่อแม่ ถึงไม่พูดออกมาดังๆก็นึกอยู่ในใจว่านี่แหละจะเป็นที่พึ่งของเรายามเราแก่เราเฒ่าเพราะว่านี่ก็นึกถึงตัวเองแหละแต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นธรรมดานะเป็นธรรมดาของมนุษย์ที่จะได้เป็นที่พึ่งได้ลูกเป็นที่พึ่งยามแก่ยามเฒ่าแต่ถ้าที่เราได้พบมาเนี่ย ส่วนมากพ่อแม่ได้พึ่งไหม ได้พึ่งลูกไหม
ปัจจุบันไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยจะได้ส่วนมากไม่ค่อยจะได้ มีแต่ความทุกข์แล้วก็มักจะบอกโอ้ยตั้งแต่มีลูกเนี่ยตกนรกทั้งเป็น ทำไมถึงตกนรกทั้งเป็นเพราะอะไร
ลูกไม่ได้อย่าง
เป็นห่วงไปหมดกลัวลูกจะไม่ดีกลัวลูกจะไม่เป็นสุขกลัวลูกจะไปพบปัญหาจะไปพบอันตรายนี่ด้วยความห่วงสารพัดอย่างแล้วนอกจากนั้นก็ด้วยความขัดเคืองใช่ไหมฮะว่าลูกไม่ได้อย่างใจสอนแล้วไม่เห็นทำตามให้เรียนหนังสือวิชานี้ก็กลับไปเลือกเรียนวิชาอื่นพอถึงเวลาโตขึ้นจะทำงานให้ทำงานกระทรวงนี้กลับไปทำงานบริษัทเสียมีครอบครัวหาผู้หญิงคนนี้ไว้ให้กลับไปหาคู่รักเองสารพัดพ่อแม่ก็รู้สึกว่าโอ้ยตกนรกทั้งเป็นแล้วก็ยิ่งเห็นลูกนั้นมีความร้อนมีความกระวนกระวายไม่ได้มีความสุขสงบเย็นเลยพ่อแม่ก็ยิ่งตกนรกซ้ำไปอีกเพราะความรักลูกลูกทุกข์เท่าไหร่พ่อแม่ทุกข์มากกว่าอย่างที่เขาบอกอย่างนั้นถ้าใครอยากจะทำร้ายในคนนี้ไม่ต้องไปทำเขาหรอกทำลูกเขานั่นแหละมันเจ็บปวดซะยิ่งกว่าที่จะไปทำตัวเขาเองอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ท่านจึงบอกว่าการที่พ่อแม่ต้องตกนรกเพราะลูกเนี่ยแล้วก็มีลูกแล้ว
ลูกไม่ได้อย่างใจ
ก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขในการที่จะได้ลูกเป็นที่พึ่งอย่างใจเพราะอะไร ก็ต้องจะดูว่าเพราะว่าพ่อแม่นั่นพอได้ลูกมีลูกก็มีไม่เป็น ได้ลูกมาได้ไม่เป็นอยากได้ลูกแต่พอได้มาแล้วจะเลี้ยงลูกอย่างไรลูกนี้จึงจะเติบโตเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้ลูกนี้จึงจะเป็นผู้ที่มีความสุขมีความสงบเย็นเหมือนอย่างที่พ่อแม่อวยพรอยู่ในใจทุกค่ำคืนแล้วก็เหมือนอย่างที่ทุกๆคนมาอวยชัยให้พรเมื่อเวลาได้ลูกคนแรกทำอย่างไรอะเลี้ยงลูกอย่างไรลูกนี้จึงจะเป็นที่พึ่งแก่พ่อแม่ได้แล้วก็ลูกนี้จึงจะเป็นบุคคลที่เติบโตขึ้นด้วยความผาสุก คิดว่าเราคงจะต้องไปพูดเรื่องนี้ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ธรรมะสวัสดีก่อนนะคะ